ดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองก็คือเพลงนี้ครับ
เฮเธอ ทำไมตัวเธอถึงดำ ดำโอ้แม่ งามขำ ดำเป็นดินสอขนาด 2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มีจอแบน อย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโตใครทำให้เธอโมโห ต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยแต่พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์เฮเธอที่ฉันปากเสียเสมอมารู้ไว้เถอะนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใดที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอ น่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจเธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดนรู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหอมอดอใจแล้วเอ่ย แต่พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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 แล้วทำไมแล้วทำไม